ก่อนจะเริ่มพิธีก็ขอกราบเรียนเชิญ ประมุขในงานประธานในพิธีสำหรับพิธีวันนี้ครับ ก็เรียนเชิญคุณเกรียง เงินวัน ได้พร้อมคณะครับจุดธูปเทียนบูชาเทพเทวาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอกราบเรียนเชิญครับ
ค่ะเดี๋ยวดอกหนึ่งด็อกเตอร์ค่ะ
ลืม เอาถ่ายรูปเลยครับ
แม่ชีนะคะ
ผู้หญิงแต่งมือที่ขอบุญไปด้วย จุดธูปน้ำเฮีย
ค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ
เจ้าภาพร่วมคนฮีเด้อครับจุดเทียน
ค่ะค่ะ เดี๋ยวนะ
ระวังเหยียบเงินนะครับ
ต่อไปเรียกได้เลยค่ะเรียก ต่อเลย
ลำดับ ต่อไป ก็จะเป็นเชิญท่าน วุฒิดร.วุฒิชัย เกียรติพานิช ครับ ตัวแทน แล้วก็คุณทองดี นางน้อย อิทธิวุฒิ คุณสุขสันต์ ลุมพิโล คุณกิตติพล บุญญาภา สุขแสวง คุณคำพอง คุณสมรโพสี คุณบรรลือศักดิ์ แยนจาริน แก้วกึ่งกลม คุณละมุนคุณ อภิรัตน์ อภิรดา โมธรรมพลาฤทธิ์ คุณปานี ยิทธิวุฒิ คุณสมสมัยคุณนฤมล วันดี รายชื่อที่ได้เอ่ยนามไปแล้วพร้อมคณะ ก็จุดธูปเทียน ที่มณฑลพิธี บวงสรวงใบสี เรียนเชิญทุกท่านครับ
มาแม่เสร็จแล้วครับ สาธุครับ ไปแล้วครับมา คนต่อไปครับ จุดแรกนั่นนะครับ
สมัยลงมา สมัยลงมา ปุ๊บลงมา
มันยังไม่ทันแล้วอยู่ เอาให้เสร็จเลยเอาให้เสร็จเลย
ไม่ได้
ทีนึง
รู้แล้ว
เอามือบังหน่อย จุดให้ติดจุดให้ติด โอเค ครับผม ที่จุดไอ้เล่มแรกน้ำเนี่ยนะครับ บอกว่าจุดอันนั้นแหละครับแต่ว่ามันดับจุดให้ติดให้เบิดเลย ตัวนะครับ มันบอกเขาบอก
บุรพารัศมิง ทิสาภาเค สันติเทวา มหิทธิกาเตปิตุมเห อนุรักขันตุ อารูคะเยนะ สุเข นะจะ อาคเนรัศมิง ทิสาภาเค สันติเทวา มหิทธิกาเตปิตุมเห อนุรักขันตุ อารูคะเยนะสุเข นะจะ ทักษิณรัศมิงทิสาภาเค สันติเทวา มหิทธิกาเตปิตุมเห อนุรักขันตุอารูคะเยนะ สุเข นะจะ หรดีรัศมิงทิสาภาเค สันติเทวา มหิทธิกาเตปิตุมเห อนุรักขันตุ อารูคะเยนะ สุเข นะจะ ปัจจิมรัศมิงทิสาภาเค สันติเทวา มหิทธิกาเตปิตุมเห อนุรักขันตุ อารูคะเยนะสุเข นะจะ พายัพรัศมิงทิสาภาเค สันติเทวา มหิทธิกาเตปิตุมเห อนุรักขันตุ อารูคะเยนะสุเข นะจะ อุดรรัศมิงทิสาภาเค สันติเทวา มหิทธิกาเตปิตุมเห อนุรักขันตุ อารูคะเยนะ สุเข นะจะ อีสานรัศมิงทิสาภาเค สันติเทวา มหิทธิกาเตปิตุมเห อนุรักขันตุอารูคะเยนะสุเข นะจะ ปุริมะทิสังทะตะลัตโถ ทักขิเนยะวิรุณหโก ปัจฉิเมนะวิรูปโขกุเวโลอุตตลังทิสังจัตตาโรเตชะมหาราชาโลกะปาลายะสัจฉิโนเตปิตุมเห อนุรักขันตุอารูคเยนะ สุเข นะจะ อาภาสัทธาจะภูมะสัทธาเทวานาคามหิทธิกาเตปิตุมเห อนุรักขันตุ อาโรคะเยนะสุเข นะจะ ทิปาทุปาคันธมาลาทินีอัคคีทานังพาหูบุพังสุคันทังวลังปูเชมา ที่นี่กัตวาสีปีกับพโกปิโยอาภิลูปูมหาปัญโยปุริปัญโย ทาเลียนตุติตกัปปายัง นิพพานังปรมังสุขัง พุทธปูชาธรรมปูชาสังฆปูชาตินังรัตนานังปูสังกาโลมา สัพพทาสุธีภวันตุเต อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สาธุ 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 สักขีกามีจลูเป กิริสีคาลตาเต จันตาริเค วิมา นีทีเปลเทจาคา มิ ตาลุวานาคหานิ เคหาวัตุม หิเขเต ภูมาจายันตุเท วา ชาลทาลาวิสามิยัคคา คันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยัง มุนิวา ลาวาจานัง สาธโวตังสุนัน ตุ อายาจนกาโลอายัมพทัน ตา อายาจนกาโลอายัมพทัน ตา อายาจนกาโล อายัมพทัน ตา สาธุสุนันตุพนโตเยเทวาข้าพเจ้าขออัญเชิญเทพดาเจ้าเหล่าเทวดา มีเท้าจัตุโลกปาลาทั้งสี่ประกอบด้วยท้าวทัตตลัทธะท้าววิรุณหกา ท้าววิรูปกาท้าวกุเวลุราชผู้เป็นใหญ่แก่คนทันกุมพันอนันตนาคราชยักษ์เสนาบดีฝูงผีขโมดมารยาแม่หาหงพายอสุรกายผู้ไร้กาศพวกพูดผีปีศาจเจ้าประเทศทุกเถื่อนธรรมเถื่อนแถวลำเนา ห้วยหนองของละหารทันท่าและป่าซักพักพนัสบดีสีบรมลักษ์ยักษ์กุมารพระการพระกาลีแม่พระธรณีแม่พระคงคาเทพพยดาเจ้าพระเสื้อเมืองทรงเมืองสุนันตุโปรดเยื่อสูตรสดับฟังละการระบาดนี้ด้วยเทินวันนี้บัณฑิตพราหมณ์ประสานสุวพันธ์จากสำนักพราหมณ์เชตวัน วิทยาลัยหมอพราหมณ์สู่ขวัญแห่งแรกของประเทศไทย จะได้ประกอบพิธี บวงสรวงบายศรี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกท่านทุกพระองค์ ที่สิงสถิตณสถานที่แห่งนี้ หากว่าสิ่งไหนไม่ดี ก็ขอให้ท่านช่วยกันปิดกั้นเอาไว้ อย่าได้มาเบียดเบียนทั้งร่างกาย และจิตใจ ลูกหลานได้อีกต่อไป หากสิ่งไหนดีที่มีอยู่แล้วก็ขอให้ลูกให้หลาน ทุกท่านทุกคนที่มาในวันนี้ ขอให้เงินและงานให้เข้าบ้านอย่าได้ขาด กินไม่ไหว ใช้ไม่หมด จงหมดหนี้หมดสินทุกท่านทุกคน ให้เหลือกินเหลือใช้ มีเงินมีทองทันใจ ร้อยล้านพันล้าน เป็นเศรษฐี มหาเศรษฐี อาภิมหาเศรษฐี ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเถิด ทุกท่านกล่าวตามครับ ภูมัสมิง ทิสาภาเค สันติเทวา มหิทธิกาเตปิ ตุมเห อนุรักขันตุ อาโรคะเยนะ สุเขนะจะ สุปภะ ยัญชนะสัมปันนัง โภชนานัง สาลีนัง อุทกัง วะลัง เตปิตุมเห อนุลักขันตุ อาโรคะเยนะ สุเขนะจะ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอกราบไหว้บูชา ทุกท่านที่มา จากการอัญเชิญ ที่ได้จัดสรร พากันสรรเสริญ ท่านผู้เจริญ ด้วยบารมี ตั้งจิตมุ่งคิด เจ้ากรุงพาลี พระภูมิเจ้าที่ ลุกขเทวา ปู่ย่าตายาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่สิงสถิต ณสถานที่แห่งนี้ จงอย่าร่ำไร เร่งให้เกิดผล ได้จัดเครื่องบน ตั้งวางมากมาย พวกข้าพระเจ้า น้อมเกล้าถวาย ผิดพลาดพลั้งใด ขออภัยทั่วกัน ข้าพระเจ้าทั้งหลาย เต็มใจจัดสรร ถวายเทพเทวัน ทุกท่านที่มา มีอาหารหลายอย่าง ผลไม้หลายอย่าง ตั้งแต่โบราณ ทุกสิ่งสำคัญ จัดสรรนำมา ทั้งขนมหวานมัน อันรสโอชา ขนมถั่วขนมงา นำมาใส่จาน หนุนเนื่องเฟื่องฟู เสิร์ชสู่สูงสัน นมเนยเผือกมัน ครบการพิธี ชัยมังคะลัง ลุกขเทวา ปู่ย่าตายาย พระวันตุเต อิติสุขโต อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ พระภูมิเทวา ลุกขเทวา ปู่ย่าตายาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่สิงสถิต ณสถานที่แห่งนี้ ลูกหลาน ทุกท่านทุกคน ขอขมามิหัง สาธุ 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 อนุโมทามิ ลำดับต่อไปก็จะเรียนเชิญ ทางคณะ ที่นำฉัตรมาถวายนะครับ ได้กล่าวลำดับพิธีขั้นตอนต่อไป ขอเรียนเชิญครับ